สวัสดีครับ พบกับช่อง Bookman Channel นะครับ ช่องที่จะพาคุณอ่านหนังสือแล้วก็ เป็นบ้าเป็นบอไปนะครับ <laughs> สำหรับวันก่อนนะครับ คลิปที่แล้วรีวิวเรื่อง หนังสือเรื่อง Magic of Thinking Big ไปนะครับ เพราะว่าตั้งใจว่าจะเป็นรีวิวหนังสือเล่มนั้นเป็นเล่มแรก วันนี้จะมารีวิวหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่รู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจมาก หลายคนอาจจะอ่านแล้วแหละ เพราะหนังสือเล่มนี้ออกมานานพอสมควรละ ชื่อหนังสือ อะไรไม่จำเป็นก็ทิ้งไปนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือแปลนะครับ คนเขียนจริงๆเป็นชาวญี่ปุ่นชื่อซาซากิฟูมิโอะนะครับ เป็นคนเขียนนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นหนังสือขายดีในญี่ปุ่น ถามว่าหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับอะไร พอบอกชื่อเล่มชื่ออะไรเนี่ย อาจจะพอเข้าใจนะครับ ก็คือการทิ้งของนะครับ เหมือนกับช่วงเมื่อเร็วๆเนี่ยมันมีหนังเรื่องอะไรสักอย่าง ทิ้งอะไรสักอย่างนี่แหละ เกี่ยวกับการทิ้งอ่ะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ดูนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ ติดตามหนังอะไรเท่าไหร่ <laughs> แต่เล่มเนี้ยเป็นหนังสือเกี่ยวกับ ความเป็น มินิมอลลิสต์อะไรแบบนี้ของเขาไปนะครับ ก็คือถ้าเป็นภาษาบ้านเราคือพวกมักน้อยอย่างเงี้ย ดูครับ ดูสารบัญดูอะไรเงี้ย ความน่าสนใจต่างๆ ซึ่งถ้าสนใจที่จะอ่าน ก็น่าจะยังมีขายอยู่นะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยหนังสือยังมีน่าจะมีขายอยู่ เพราะเล่มนี้ที่ผมซื้อเนี่ย จะเป็นเล่มพิมพ์ครั้งที่ 11 มิถุนายน 2561 ปีนี้ปี 63 ก็น่าจะยังพอหาได้อยู่ตามร้านหนังสือทั่วๆไปนะครับ นี่เป็นหนังสือที่ดีมากนะ ผมอ่านตอนแรกนี่ผมยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยหนังสืออะไรวะ <laughs> หนังสืออะไรวะเนี่ยอะไรที่มันไม่จำเป็นก็ทิ้งไปอะไรวะบ้าบอชิบหาย แต่พอได้อ่านแค่นั้นแหละครับเหมือนเราได้อ่านในสิ่งที่แบบ เฮ้ยมันคือ how to อ่ะมันคือแนวทางการเดินทางไปสู่ความสำเร็จอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่แนะนำมากให้ซื้อมาอ่าน เพราะว่า มันไม่ใช่แค่พูดถึงการทิ้งของเท่านั้นแต่มันพูดถึง การพัฒนาตนเองโดยการไม่ยึดติดกับสิ่งของอย่างนี้นะครับ อย่างหนึ่งที่หนังสือเล่มนี้มันทำให้ผมได้ความคิด และผมก็คิดว่ามันใช่เลยก็คือ การที่เรามีของเยอะเกินไปอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเราประสบความสำเร็จ แต่มันคือภาระที่เราต้องแบกไป ในระหว่างการเดิน ทางไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต เฮ้ยผมอ่านแล้วแบบผมเจอนี่แบบเว้ยมันก็จริงของเขานะครับ เนี่ยผู้เขียนเนี่ยเขาพูดถึง ประสบการณ์ของเขา ในสมัยก่อนก่อนที่เขาจะเป็น ก่อนที่เขาจะเป็น มินิมอลลิสต์ เนี่ย เขาบอกว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่แบบสะสมของเยอะมาก จนกระทั่งวันหนึ่งพอเขารู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้วดูครับ ดูสภาพห้องเขาตอนแรก อันนี้คือเขาบอกว่าเขามีของเยอะมาก แต่ทีเนี้ยพอเขาตัดสินใจที่จะทิ้งของที่มันไม่จำเป็น ไม่จำเป็นกับชีวิตของเขาเลย ห้องเขาก็กลายเป็นแบบนี้ครับ คือมีอยู่แค่เนี้ย แล้วเขาก็ มีความสุขกับสิ่งที่เขามีอยู่ แล้วก็ เดินทางไปตามหาสิ่งอื่นที่มันมีความหมายมากกว่าสิ่งของของเขานะครับ เวลาผมได้อ่านเนี่ยแบบเว้ย หนังสือแบบนี้มันก็มีอยู่ในโลกนะ คนที่แบบใช้ชีวิตวิถีแบบนี้ก็มีอยู่ในโลก ดีครับดี เป็นหนังสือที่ดีมาก ดู ชีวิตของเขาก็กลับไปสู่ความเรียบง่าย อยู่กับข้าวของแค่ไม่กี่ชิ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ย แต่ละบทแต่ละอะไรเนี่ยมันก็มีหลายๆอย่าง หนังสือนี่ ประมาณ 240 กว่าหน้านะครับ แต่เขาก็สอนวิธีการต่างๆ สิ่งต่างๆ อะไรมากมาย ในการที่จะเป็น มินิมอลลิสต์ <laughs> เป็นคนที่แบบมักน้อยสันโดษอะไรแบบเนี้ย ซึ่งผมว่าเว้ย ดีนะ อย่างเรื่อง อย่างเนี่ยผมก็นึกถึงอะไรรู้ไหม บางทีเขาเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาอาจจะไม่คิดถึงว่าสุดยอดของมินิมอลลิสต์เนี่ยคือใคร เพราะว่าในหนังสือเล่มนี้เขาพูดถึงสตีฟ จ็อบส์ คือเป็นคนที่แบบ อยู่อย่างแบบ มีของน้อยชิ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เอาเวลาไปพัฒนาอย่างอื่น พัฒนาความคิด แล้วก็เกิดเป็นนวัตกรรมต่างๆของ Apple อะไรอย่างเงี้ย แต่ ผมรู้สึกว่า ผมอ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วผมคิดถึงคนหนึ่งนะครับ ก็คือ พระพุทธเจ้านะครับ ที่ท่านสอนว่า ให้คนเราอ่ะ หมายถึงเราสาวกอ่ะ ที่เดินทางสู่ ศาสนาของพระองค์ท่าน ยึดทางสายกลาง และก็ดำรงชีวิตด้วยอัฐบริขาร ทั้ง8ชิ้นนะครับ ก็คือมีของจำเป็นในการที่จะดำรงชีวิต เพื่อบำเพ็ญภาวนา ในศาสนาของพระองค์เนี่ยแค่8ชิ้น มันสุดยอดจริงจริงๆคือแบบ ถ้าเราได้ลองทิ้งอะเนาะ ของน้อยลงอย่างเงี้ย ภาระลดลง ความวิตกกังวล ความ ห่วงของ หวงของ กังวล หรือภาระค่าใช้จ่ายที่จะแบบ ติดตามมาจากการที่เรามีของเยอะชิ้นเนี่ย มันก็หายไปหมดเลยนะ ตัวเราก็เบาขึ้น แล้วก็สบายขึ้น ถ้ายังไงก็ ลองหาอ่านดูกันได้ครับ กับหนังสือเล่มนี้ อะไรไม่จำเป็นก็ทิ้งไป